เยาวราชนะคะมันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มันมีทั้งคนไทย คนจีนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ลูกหลานชาวจีนแบบเบล เกิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าอยากทำไอศครีมที่รวม culture ของหลาย ๆ culture เข้าด้วยกันในถ้วยเดียว สวัสดีค่ะ ชื่อเบลพลอยนภัสค่ะ อายุ 34 ปีค่ะ เป็นเจ้าของร้านลัคกี้โหงวค่ะ เยาวราชนะคะมันมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม มันมีทั้งคนไทย คนจีนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ ลูกหลานชาวจีนแบบเบล ที่เกิดแล้วก็เติบโตอยู่แถวๆนี้ เกิดเป็นไอเดียขึ้นมาว่าอยากทำไอศครีมที่รวม culture ของหลาย ๆ culture เข้าด้วยกันในถ้วยเดียว หลายคนจะสงสัยว่าโง่มาจากอะไร ก็คือมาจากชื่อป๊าป๊าค่ะป๊าป๊าเนี่ยชื่อเฮียโง่แกเป็นลูกคนที่ 5 ก็คือเจ๊กหนอซาสีโง่กลายเป็นชื่อว่าร้านลัคกี้โหงวร้านลัคกี้โหงวเป็นร้านไอศครีมเป็นหลัก ซึ่งจะมี 5 รสชาติด้วยกันค่ะ ก็จะมีรสน้ำเต้าหู้งาดำซอสขิง เปี๊ยะไข่เค็มซอสกะทิควันเทียน กล้วย dark chocolate ซอสกล้วยปิ้ง ชาเขียว ชาโฮจิชา เป็นรสที่เบลคิดว่าทุกคนทานได้ สามารถเลือกทานได้ว่าอยากทานกับพานาคอตต้าก็ได้ หรือทานกับเค้กก็ได้ ซึ่งในขนมหนึ่งถ้วยเนี่ยมันจะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แล้วก็จิ้มลงไปเนี่ยจะเจอกับอะไรบ้าง อันนี้คือความสนุกของขนมที่ร้าน ว่าอุ๊ยนี่คืออะไร เฮ้ยนี่คือกลิ่นอะไร อุ๊ยอันนี้มาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็ดๆที่ทุกคนต้องสั่งก็คือพานาคอตต้าน้ำเต้าหู้งาดำซอสขิงค่ะ เพราะว่าใน portion นั้นนะคะ มันจะมีพานาคอตต้าเป็น base ละ มีไอศครีมเจลาโต้งาดำกับน้ำเต้าหู้รวมเข้าด้วยกันใน 1 ลูก มีซอสขิงที่เราต้มกันประมาณใช้เวลาต้มประมาณชั่วโมงกว่าค่ะ กว่าจะสกัดได้ซอสขิงที่แบบมีความเผ็ด แล้วก็มีความเข้มข้นแบบ real ขิงโดยที่ไม่ใช้ขิงผงเลย แล้วก็จะมีฟองเต้าหู้ทอดอะค่ะ ที่ปักอยู่ด้านหลัง แล้วเบลเอามาอบกรอบแล้วก็โรยเกลือกลายเป็นแบบว้าวขึ้นมาว่าอุ้ยฟองเต้าหู้เอามาทำขนมได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ล่าสุดเราก็ออกเมนูซอเบมา ที่เป็นวุ้นดอกหอมมะลิเก๋ากี้ แล้วก็เป็นไอติมซอเบทานคู่กับพริกเกลือ อันเนี้ยค่ะ ก็ได้รับผลตอบรับดีมาก แล้วเราก็ต้องพยายามอีกว่าจะต้องทำยังไงให้มันมีอะไรมาใหม่ๆเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่า5รสอร่อยและจบอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้ เดิมทีก็คือตึกเนี้ยค่ะเป็นของป๊าป๊าเป็นร้านรองเท้าเก่า ตั้งแต่สมัยอากง ก็คือเบลชอบตึกนี้มาก แล้วก็ partner ทุกคนเห็นตรงกันว่าอยากเก็บความเก่าของตึกนี้เอาไว้ให้มันมีเสน่ห์เพราะมันมีเสน่ห์มากเงี้ยค่ะมันแบบหาที่อื่นไม่ได้ เช่นกำแพงเงี้ยค่ะก็จะค่อนข้าง real แล้วก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะ กลุ่มลูกค้าที่มาในร้านจริงๆว้าวมากนะคะเพราะว่าเบลคิดว่าโอเคเราเปิดร้านมันก็จะดูแบบ hip hip นิดนึงดิบๆนิดนึงวัยรุ่นน่าจะชอบ ตอนหลังที่เบลเห็นก็คือเป็นวัยรุ่นพาป๊าป๊ามามามาพาอากงอาม่ามา หรือว่าจูงลูกหลานกันมา แล้วก็มานั่ง hip hip กันมานั่งกินกันแบบได้ทุกวัย อันนี้เบลว้าวมาก เห็นคนที่มีอายุนิดนึงอะค่ะ ที่แบบเป็นคุณป้าอะไรเงี้ยค่อนข้าง enjoy มาฮิปสเตอร์กันเป็นกลุ่มแบบกลุ่ม 60 up อะค่ะ MRT นั่ง MRT กันมา แล้วก็เดินกันมาแล้วหาเจอเองด้วยคือแบบเก่งมาก แล้วก็มานั่งกินขนมกันเมาส์มอยกันคือเบลว่ามันน่ารักน่ารักดี ฝากร้านลัคกี้โหงวเยาวราชค่ะ เป็นร้านไอศครีมโฮมเมดเล็กๆค่ะ อยู่บนถนนพาดสาย เดินจากสตรีทฟู้ดเมนสตรีทเยาวราชเดินทะลุเข้ามาไม่เกิน 1 นาทีก็คือถึงร้านลัคกี้โหงวเยาวราชเลยค่ะ เปิดทุกวันเที่ยงถึง4ทุ่มค่ะ